สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม G45L อันนี้ของพี่เต้ย พี่เต้ยนี่ก็สั่งรุ่นนี้2ตัวละสวยนะฮะสวยนะครับก็ตั้งใจทำให้พี่เขาแหละ เสริมนวมให้เสริมนวมจะเป็นท่อแอร์ในตำนานให้นะครับนี่ของพี่เต้ยนะ ตัวแรกยังเดินทางไม่ถึงบ้านเลยนะครับก็ ตัวนี้จะตามตูดไปติดๆลองฟังเสียงก่อนเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จเมื่อกี้ ปั๊มแยกน้ำมันหน่อยนะครับ ตัวนี้มันแรงดีแท้เนาะพี่เนาะสะใจดีนะ งัดชกขึ้นเป็นลานสตาร์ทเบานะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตำแหน่งนี้ ฟังเสียงแรกดู แล้วชกลงเลย เสียงมัน โหดอ่ะโหดดิโหดดิโคม้ทสึซีน๊อคนะคุณผู้ชมนะ น้ำหนักประมาณนัก7 โลกว่าได้นะ ลองยกดูดิโหด7 โลกว่าได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้
สำหรับใครที่ชอบแบบดุเด็ดเผ็ดมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะฮะ ต้องตรงนี้เลยโคม้ทสึนะฮะคือจริงๆเรื่องของเรื่องก็คือพี่เขาใช้รุ่นนี้มาแล้ว10 กว่าปีแล้วก็ชอบนะครับชอบแล้วก็สั่งที่ร้านว่าถ้ามีเนี่ยทำให้พี่หน่อย ก็ทำไปแล้วตัวหนึ่งถูกใจ สั่งเพิ่มอีกก็เท่ากับว่าซื้อไป2ตัวละพี่เต้ยซื้อเยอะละนะฮะขอบคุณมากนะพี่เดี๋ยวตามตูดไปให้นะครับตัวนี้นะ โอเคครับสวัสดีครับ